โลโก้ลิขสิทธิ์เนี่ยมันเป็นคำที่หลายคนเนี่ยสับสนนะครับ บางคนอาจจะเรียกว่าจดลิขสิทธิ์โลโก้โลโก้จดลิขสิทธิ์แต่ว่าใช้กันแบบสับสนวุ่นวาย จริง ๆ แล้วเนี่ยคำว่าโลโก้กับคำว่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันเป็นคนละคำกันนะครับ เพราะมันเป็นทรัพย์สินทางปัญญาคนละประเภท ลิขสิทธิ์เนี่ยคุ้มครองอัตโนมัตินะตั้งแต่วันที่เราสร้างสรรค์ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียน แต่โลโก้เนี่ยเป็นเครื่องหมายการค้านะครับอยากได้รับความคุ้มครองเนี่ยต้องยื่นจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา เพราะฉะนั้นเราต้องแยกให้ออกนะครับว่าเราต้องการขอรับคุ้มครองอะไร วันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงลิขสิทธิ์ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ลิขสิทธิ์มีด้วยกันทั้งหมด 9 ประเภทนะครับ9 4 แล้วก็ 5 นี่ 9 ประเภทนะครับ ได้แก่ 1 งานวรรณกรรมนะครับ พวกงานเขียนต่างๆนะครับ 2 งานดนตรีนะครับ 3 งานศิลปกรรมนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มใหญ่เนาะ พวกแบบภาพวาดภาพเขียนภาพถ่ายภาพนูนสูงภาพนูนต่ำ งานนาฏกรรมนะครับ ท่าเต้น งานแพร่เสียงแพร่ภาพนะครับ งาน โสตทัศนวัสดุนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวให้เขาขึ้น list รายการให้ดูนะครับ เพราะมันมี 9 ประเภท 9 ประเภทนี้กฎหมายกำหนดว่าถ้าเข้า 9 ประเภทนี้จัดเป็นงานอันมีลิขสิทธิ์ ถ้าอยู่นอกเหนือจาก 9 ประเภทนี้ก็เป็นทรัพย์สินปัญญาตัวอื่น